สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊ จ๊วดเดอะซีรีส์ค่ะ
ไปเด้
เมื่อนี้ลิ้นมาซอยงานศพเพิ่นในหมู่บ้านค่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นเสียเนาะค่ะเนาะเพิ่นเป็นนั่นยาของอันมูลิ้นนี่ค่ะ เจ๊ปุ๊นะคะ เจ๊ปุ๊หันหน้ามาเนี่ยเจ๊ปุ๊นี่ค่ะ เพื่อนกินส้มตำลิ้นนะคะ แล้วก็เจ๊นิดผลไม้นะคะ
ค่ะ
ขายผลไม้อยู่ในอันตลาดพิบูลนะคะเด้อ
มื้อนี้มาขายตำหุ่งค่ะ
ค่ะ <laughs> วันนี้สิมาสับบักฮงเด้อค่ะเด้อ
ขายบักทุเรียนตัว
เอาทุเรียนมากินน้ำได้ไหมงานน่ะ
ทุเรียนก็บ่ได้มางานยายจะขอ
เออ
เราขายอันร้านผลไม้อยู่ตรงหลังตู้เอทีเอ็มธนาคารกรุงเทพอะค่ะ
สั่งมาจากสองรถเข็นอยู่
นี่ค่ะ มากับทีมงาน โอ้ยเสียงพัดลมค่ะกำลังจะสับบักฮงค่ะ มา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 ที่สับบักฮงขออนุญาตด้วยค่ะเด้ออ่ามาค่ะมา ทีนี้จะสับบักฮงนะคะ
อย่าวางงานอย่าวางงาน
เอานี่เอาอันนี้คม
นี่ไม่ใช่ฮะซื้อหยัง
บักฮุงนี่สับบักฮุงต้องใส่มีดคมๆนะคะเด้อ
ไปอย่างงามเด้
อยากย่ำบ่อยากย่ำไปเอาประธานมาอีก
พูนพูนพูนไปเอาถาดมาไปเอาถาดมาไหม
ไปเอาประธานมาได้เลยเอาไปเลยค่ะ
นี่แม่ครัวอีกคนหนึ่งนะคะแม่ครัวคนสวยสับบักฮุงอยู่ค่ะ นี่นี่นี่กับข้าวในร้านนะคะเนาะวิถีชาวอีสานค่ะ ฝั่งนู้นก็แม่ครัวนะคะ
โตไปหาร้อยพันเหลือก็เอามาขึ้นสิลงบัญชีไหม
โอ้เจ๊ปุ๊สับบักฮุง
อันวังหันก็
เจ๊ปุ๊เจ๊ปุ๊ให้ถามเนี่ย
เพราะว่าเป็น เพราะว่าเป็นสองพันอยู่นะ
ไม่เด้
อันไม่ใช่เถ่าเราเป็นจังเสียก็งาเถ่าเราเป็นจังเสียก็
ถามใหญ่เนี่ยตา
ห้วยสมมุติเขาไปใส่
นี่อยู่ละ
โอ้ยห่างหาย
แล้วอันน่าจีแบบว่าหัวใจล้มเหลวเนาะที่เพิ่นเว้านะคะเนาะ
น่าจะแม่น
หัวใจล้มเหลวเพราะว่าเรากินเข่าได้อยู่ไหมค่ะ
แม่นแล้วแข็งแรงอยู่
กินเข่าได้อยู่เราแข็งแรงอยู่
แกงเอาแกงอยู่
โอ้ย
อายุเท่าไหร่เหรอแปดสิบเจ็ดแปดสิบแปด
แปดสิบแปดเอออกแล้ว
อืม โอ้เลขออกเมื่อวานนี่เลยเนาะ
แม่น
เลขออกเมื่อวานนี่โอ้
ห้อยปากกาข่อยยายปู่
โอ้
โอ้ยเท่านี้บ่เห็นดอก
เห็นเส้นบักฮุงแล้วก็ตามน้ำเด้อยายปูเด้อแซ่บๆเด้อ
บักฮุงก็คือจะสอนบักฮุงก็คือจะของน่ะใหญ่
โอ้ใหญ่ๆนะ <laughs> ฟังหนุ่มแม่ครัวเพิ่นกำลังทอดไก่อยู่ค่ะ
ๆรุ่นจัมโบ้ฮุงก็ได้
โอ้แม่ครัวค่ะมื้อนี้วันนี้วันที่สองเด้อค่ะ เด้อมาซอยงานค่ะ แม่ครัวป่าแม่ครัวกุ้ง แล้วก็แม่ครูนะคะโอ้นี่ค่ะเพิ่นมาซอยเนื้อซอยอหย่างอ้าววันนี้แม่ครัวกำลังตำบักหุ่งอยู่นะคะ เบิ้งค่ะแม่ครัวบัน
แม่ครัวไม่ได้ปิดปาก
เออเอาค่ะ มาเบิ้งมาเบิ้งค่ะ อือหือป้าด
แซ่บแซ่บ
นี่ค่ะ อันนี้ก็สับบักฮุงเมื่อวานนี่ก็ย้ำบักฮุง
ยั่วยั่วยั่วไอ้ไม่สากเห็นไหม
แต่ละจานนะจานที่ใส่ สากคือไงให้หน้าบัดนี้
สากสากสาก
สากใหญ่อาจารย์ไหมคะ
โคเรเจสากคอย
สากเจ้าบ่เจ๊กุ้ง ฟังมาเบิ่งฟังพี่ค่ะมาเบิ่งฝั่งนี้นะคะ มาเบิ่งฝั่งนี้นะคะ โอ้ปาดมาเด้อค่ะปาโท
มามามาให้เขา
ขออนุญาตถอดแมสกินข้าวนะคะเนาะ
มามามา
อือหืออือหือตาแซบค่ะตาแซบค่ะ <laughs> ทีมงานนะคะ
บอกคำแยงไหนมันแซ่บ
มาซอยงานอยู่ค่ะเพียเพียเพียแล้วควัดออกจากครกแล้วค่ะเพีย ปาดปาดปาด เอาค่ะเอาค่ะให้แม่คว้าเพิ่นจัดการไปค่ะฟังคุณกับทอดตีนไก่นี่